ภูมิแพ้กรุงเทพไหมครับเลยต้องหนีมาที่กาญจนบุรีสักหน่อย แต่จริงๆแล้วผมมีภารกิจสำคัญครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะขับไปที่ unseen ของจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราก็จะออกเดินทางไปที่จุดหมายปลายทางของเราในทริปนี้ครับ นั่นก็คืออุโมงค์ 3 มิติ
จะมีน้ำตลอด
แร่ 40-50 ปีที่แล้ว น้ำเย็นมาก มันเหมือนหลุดออกมาอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งเลยนะ
ครับผม
เราไม่รู้เลยว่าเราอยู่ที่ไหนตอนนี้ เป็นเหมือนแบบน้ำแรงมากเลยล่ะ ลงมาตามปล่องนะครับ คือมันเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินี่ผมพูดบ่อยมากนะว่ามหัศจรรย์ คือมัน unseen จริงๆอ่ะ หวังว่าช่วงนี้ทุกคนจะมีความสุขดีนะครับ แต่ถ้าใครอยากมีความสุขมากขึ้นแบบผมเนี่ยก็ต้องหาเวลาออกมาเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับ อย่างผมวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาที่นี่ครับ จังหวัดกาญจนบุรี เราจะมาตั้งแคมป์แบบบรรยากาศชิลๆสบายๆริมแม่น้ำกันครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวไซโยก เป็นสถานที่ที่ชื่อว่าวังโพแคมปิ้งก็จะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะ มีช้าง มี ATV แล้วก็สามารถตั้งแคมป์กันได้บรรยากาศดีมาก วันนี้ก็เป็นภูมิแพ้กรุงเทพนะครับเลยต้องหนีมาที่กาญจนบุรีสักหน่อย แต่จริงๆแล้วผมมีภารกิจสำคัญครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะขับไปที่ unseen ของจังหวัดกาญจนบุรี เขาเรียกว่าอุโมงค์ 3 มิติ เป็นที่ unseen ที่เราแบบเพิ่งรู้จักอะแล้วเขาบอกว่ามันเจ๋ง แต่เจ๋งยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูพรุ่งนี้กัน แต่วันนี้เดี๋ยวขอชิลๆที่นี่ก่อนครับ แล้วก็กับบรรยากาศกางเต็นท์แคมปิ้ง กับรถคู่ใจคันนี้ผม Isuzu V-Cross 4x4 นะครับ วันนี้พาผมมาจากบ้านมาถึงที่นี่เนี่ยขับมาไม่ไกลครับ ประมาณสักแบบ 3 ชั่วโมงไม่เกินอ่ะก็ถึงแล้วกาญจนบุรี ก็กิจกรรมที่วังโพเนี่ยคือจริงๆก็บอกเขาเป็นปางช้างด้วย แล้วก็ถ้าเกิดใครมาพักที่นี่มาตั้งแคมป์ที่นี่ก็กิจกรรมเยอะครับ มีการเล่นน้ำกับช้าง อาบน้ำช้าง ไปลงน้ำครับ ล้างรถให้พี่หน่อยได้ไหมแอปเปิล แอปเปิลล้างรถให้พี่ได้ไหมคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามาในช่วงแบบพฤศจิกาเป็นต้นไปนะธันวามกราเนี่ย น้ำจะใสมาก คือเดินไปครึ่งตัวยังเห็นแบบ เห็นขาตัวเองอะเห็นเท้าตัวเองเลย แอปเปิลล้างรถให้หน่อยได้ไหม โอ้ย ล้างรถให้หน่อยอย่าพ่นทางนี้นะเฮ้ยน้อง พ่นแล้วพ่นแล้วล้างรถล้างรถโอ้โห พ่น ไม่ใช่มันลอยไปแล้วลอยไปแล้ว โอ้โคตรเจ๋งเลย โคตรดี มาการไม่ล่องแพก็กระไรอยู่ครับเราก็ไปล่องแพชมธรรมชาติแล้วกันที่แม่น้ำแควน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้เรือลากไปก่อน ให้เรือลากไปในแม่น้ำแควน้อยแหละสองข้างทางคือ เขียวมากอ่ะมันแบบเขียวขจีดูแล้วสบายตามาก นี่คือธรรมชาติที่แบบดีมากแล้วก็มีนกมีอะไรแบบบินตลอดเวลาเลย แล้วคือเวลาเรานั่งแพเนี่ยรอบนึงเขาบอกประมาณสักแบบไม่เกินครึ่งชั่วโมงจะมีพวกแบบ อาหารว่างให้ด้วยเขาก็จะมีพายให้เรากินระหว่างทาง ไม่ห้ามกันเหรอ ครับเดี๋ยวเราก็กางเต็นท์กันครับที่นอนวันนี้เราจะนอนตรงนี้ ผมเอาเต็นท์มาด้วยแล้วก็เดี๋ยวกางวิวเป็นแม่น้ำไปครับ บรรยากาศอย่างงาม3 วิเท่านั้นแหละเต็นท์ผมเนี่ย รวดเร็วมาก โอ้ย จ้า เสร็จแล้ว วันนี้เราก็จะออกเดินทางไปที่จุดหมายปลายทางของเราในทริปนี้ครับนั่นก็คืออุโมงค์ 3 มิติ จะขับประมาณ100 กิโลเมตรนะครับ105 กิโลเมตรจาก campsite ของเราที่วังโพเนี่ยก็จะขับประมาณชั่วโมงครึ่งผ่านพวก น้ำตกเอราวัณผ่านอุทยานแห่งชาติไทรโยค ก่อนที่จะถึงอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับก็จะเจอกับทางเลี้ยวขวาเข้ามาที่ถนน 3091 อุโมงค์ 3 มิติเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบเหมืองแร่โบราณเมื่อประมาณแบบ 40-50 ปีก่อนในช่วงที่การขุดแร่เนี่ยกำลังบูมมากๆในเมืองไทย พอเวลาผ่านไปเนี่ย ก็ไม่มีการขุดแร่แล้วก็กลายเป็นเหมืองร้างแล้วก็กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อประมาณ 10 ปีได้แล้วเขาบอก10 ปีได้แล้วแต่คนยังน้อยอยู่เพิ่งมาบูมเนี่ยใน2 ปีหลังเพราะแต่ละคนที่ไปมาบอกผมว่าว้าวทั้งนั้นเลยและควรค่าแก่การไปมาก ในฐานะคนที่ชอบเดินทางอย่างเราครับชอบไปดูสถานที่จริงก็ต้องมาครับเราก็เลยจะขับไปที่อุโมงค์ 3 มิติ โอเค ถึงเรียบร้อยครับ อุโมงค์ 3 มิติ อยู่ด้านหน้าเราแล้ว คือถ้าเกิดใครจะมาที่นี่นะครับ แนะนำว่าเราต้องโทรมาเอาครับผมว่าไงครับน้องครับนี่ครับจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่นะครับ1ตัวนะครับที่จะคอยต้อนรับทุกคนอยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นที่อ้าวครับสนิทกันแล้วสนิทกันแล้วเอาแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาที่นี่นะครับก็ให้โทรมาก่อนคือมันเป็นที่ท่องเที่ยวชุมชนครับแล้วก็บางทีอาจจะมีเจ้าหน้าที่ที่แบบไม่ได้เปิดทุกวันตลอดเวลาก็ต้องโทรมาก่อนที่เบอร์ผู้ใหญ่หมีเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้นะใครอยากจะมาที่นี่แล้วถ้าเกิดมาถึงที่นี่บอกแล้วว่ามันเป็นไฮไลท์สำคัญ unseen เพราะว่ามันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวแบบเปิดมากไงมันเป็นพิเศษแล้วก็ Exclusive เลยอยากจะให้โทรมาก่อนจะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมจะเช็คอินก่อนเลยนะเพราะว่า อันเนี้ยเป็นหนึ่งใน 17 สถานที่ของ Master Route ครับในกิจกรรมของ New Isuzu V-Cross 4x4 ซึ่งจะมี 17 ที่ทั่วประเทศไทยเนี่ยให้เราได้ไปเช็คอินกันและใครที่เช็คอินครบเร็วที่สุดนะรับของรางวัลไปเลยคือต้องเร็วด้วยแล้วก็ครบด้วย อย่างที่บอกครับถ้าเกิดมาที่นี่นะเราต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนี่พี่โก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่โก้เป็นกรรมการของที่นี่ด้วยของอุโมงค์ 3 มิติแล้วก็อยู่ในชุมชนนี้
ป่าชุม ครับผม ครับผม
ก็จะเป็นการท่องเที่ยวแบบชุมชนหน่อย
ครับผม
ทางที่เห็นก็จะบอกว่าเป็นป่าๆเลยล่ะเป็นแบบบ้านๆเลยเพราะว่าเหมืองนี่คือเหมืองจริง
ครับครับ ครับ ครับผม
เมื่อ 40-50 ปีก่อนคือปิดมา
ครับผม
40 ปีแล้ว
ปิดครับผม
แล้วก็เพิ่งเปิดเป็นที่ท่องเที่ยว 2 ปีเอง
ครับ
ยังไม่ทางการด้วยซ้ำเรียกได้ว่าแคมเปญนี้นะครับของ Isuzu นะ Master Route นี่คือเปิดที่ Unseen เลย
ครับ
แล้วพี่โก้บอกในนี้เนี่ยมีน้ำตกด้วย
ครับผม unseen ที่สวยงามข้างในครับ
อยู่ในนี้นะแต่เดี๋ยวเราจะไปทางนี้
ครับผม ครับทางเข้าทางนี้ครับรวมทางทั้งหมด9 กิโลครับ
สภาพเส้นทางเป็นไงครับพี่โก้ครับ
ชมกันครับเข้าไปชมกันครับ
นี่พี่ถ่ายมากี่รายการแล้วเนี่ย
รายการแรกรายการแรกรายการแรกรายการนี้รายการเดียวเนี่ยครับ
โอ้โหแต่ว่าโปรเลยนะ โปโลใส่ดิฟล็อก อันนี้อุโมงค์แรกแล้ว
อุโมงค์แรกครับ
อุโมงค์สั้นๆนะครับ
ครับ นี่ก็อุโมงค์2ครับอุโมงค์2ก็อยู่ประมาณ500 เมตร
มันสมบูรณ์จริงๆสมบูรณ์มากเลย
ข้างบนนั้นที่เขาเรียกว่า Everest ข้างบนนะครับแต่ข้างหน้านี่ด้านหลังครับ
เนี่ยครับ ทำไมตั้งว่า Everest อะพี่
ก็ฝรั่งเขามาเที่ยวแล้วก็เขาเห็นบรรยากาศเขาเห็นความสูงของระดับน้ำความสูงของภูเขาแต่ละลูกที่ฝรั่งไปเที่ยวเขาก็เลยขอตั้งชื่อว่า Everest ได้ไหมและอีกอย่างก็มันเป็นชันครับมันชัน นั่นแหละตามไอ้พับไปเลยก็ไอ้พับรู้ทางนะครับ
<laughs> นี่ครับอุโมงค์2ครับอุโมงค์2 500 เมตรไอ้พับลูกพ่อนำไปเลย แล้วพวกนี้แยกไปไหนอะพี่
นี่ครับขุดไปเอาอุโมงค์ครับไม่ได้แยกก็คือว่ามันจะมีทางแต่เนี่ยเขาขุดเอาอุโมงค์อยู่ขุดเอาแร่ครับบางจุดที่ขุดเอาแร่จากข้างบนลงมาครับ
ข้างบนนี้ก็มีเหมือนกัน
มีข้างบนเนี่ยจะเป็นทางรถเขาจะเอาแร่ลงมาจากเนี่ยครับเนี่ยจะเป็นข้างในพี่ลงเข้าไปลึกนู่นเลยครับขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ จะเป็นทางอย่างเงี้ยแต่ละช่วงแต่ละตอนแล้วครับขุดเอาแร่จากข้างบนลงมาข้างล่างแล้วก็เนี่ยตอนนี้เราอยู่ข้างบนเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถึงด็อกเตอร์ผลเราจะลงไปข้างล่าง
อันนี้คือ500 เมตร
ครับผม
แต่ดร.ผลนี่2 กิโล
ครับผม2 กิโล คือ 2,000 เมตร
คือตอนนี้นี่เราอยู่ในภูเขาเลยนะเหมืองเนี่ยคืออุโมงค์
ครับ
3 มิติเนี่ยทะลุภูเขาครับเจาะทะลุภูเขาแล้วจะไปออกอีกฝั่งหนึ่ง
โผล่แล้วครับโผล่เขา Everest แล้วครับ
โอเคนี่จะออกอุโมงค์2นะครับ ขึ้น Everest นะครับ ไป โอ้โห โคตรแกร่งโคตรลุย จุดนี้นะครับคือไฮไลท์เลยนะของ Everest นะครับของอุโมงค์ 3 มิติใช่แล้วครับผมรู้แล้วครับว่าคุณเนี่ย friendly มากแล้วก็เป็นไกด์ที่น่ารักมากนะแต่ผมขอทำงานแป๊บนึงนะพับนะ friendly จริงๆพับเป็นหมาที่น่ารักมากครับแล้วเขาจะนำทางเราตั้งแต่แรกนะแล้วก็พาไปที่จนสุดแล้วก็พาไปจนสุดอุโมงค์เลยแต่จุดตรงนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับของอุโมงค์ 3 มิติคือเราจะเห็น Everest อยู่ด้านหลัง แต่ก่อนครับถ้าย้อนกลับไป 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นสำนักงานอยู่ตรงนี้นี่คือที่ตั้งของสำนักงานที่ตั้งของตลาดนัดที่ตั้งของทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเป็นศูนย์กลางของชุมชนเหมืองแร่แห่งนี้เลยและสำหรับใครนะครับที่มาในแคมเปญ Master Route นะผมอยากให้จอดรถตรงนี้เลย แบบนี้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปแบบนี้เลยนะเฟรมเดียวกับผมเลยนะให้เห็นรถเห็น Everest แล้วก็เห็นเรานะครับแล้วก็เช็คอินลงไปในเว็บไซต์ของ Master of All Road รีบนะครับรีบเลยนะให้ครบ17ก่อนจะได้ของรางวัลนะครับผมตอนนี้ผมนำไปแล้วนะ1ที่ครับ ไปครับ ต่อ ถึงกับต้องจอดรถลงมาเพื่อมาสัมผัสไอเลยครับเพราะว่ามันคือไอเย็นที่ออกมาจากถ้ำโคตรว้าวอ่ะคือเหมือนมีคนเปิดแอร์อยู่ด้านในอ่ะเพราะว่าอุโมงค์นี้คืออุโมงค์สุดท้ายครับความยาวเนี่ย2 กิโลเมตรชื่อว่าอุโมงค์ด็อกเตอร์ผลกลีบบัวนะครับเป็นหน้าถ้ำและเดี๋ยวเราจะขับออกไปด้านนอกที่เมื่อกี้เนี่ยเราจอดตอนแรกสุดเลยทะลุออกไปครับ2 กิโลเมตรยาวๆอุโมงค์สุดท้ายเนี่ยเจาะทะลุ Everest ครับคือด้านบนเนี่ยเป็นยอดเขา Everest ที่เราเห็นและเขาเจาะเป็นถ้ำเข้าไปเป็นปล่องเป็นรูเป็นอะไรระยะทาง2 กิโลเมตรซึ่งพี่เขาบอกว่าทุกๆระยะเนี่ยจะมีลิฟต์ด้วย คิดดูว่าสมัยก่อนน่ะ เขาเจาะได้ยังไงอ่ะ
จะมีน้ำตลอดปีน้ำก็มาจากข้างบนนะครับ ที่เรา
ก็คือจากภูเขานี่แหละเป็นน้ำฝนน้ำที่เก็บมาน้ำในถ้ำน้ำจากธรรมชาตินี่แหละ
ครับผม ครับน้ำ ครับผมน้ำที่กักขังอยู่เนี่ยแหละครับ
แร่ 40-50 ปีที่แล้วน้ำเย็นมาก นี่น้ำเย็นมากเลยครับปากถ้ำอยู่นี่ครับแล้วเป็นเหมือนม่านน้ำตกลงมาเลย มันเหมือนหลุดออกมาอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งเลยนะ
ครับผม
เราไม่รู้เลยว่าเราอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย นี่น้ำตกนะนี่ผ่านน้ำตกนะครับผ่านน้ำตกครับเป็นน้ำตกเป็นม่านน้ำตกที่เห็นชัดมากอันนี้แต่เขาบอกมีใหญ่กว่านี้อีกนะ
ออกมานี่หมดเลย
อ๋อเนี่ยเหรอ
เนี่ยครับม่าน
ที่แผ่นบางๆเนี่ยมันเป็นรูอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ขอโทษนะพี่นะ นี่ครับ เหมือนเป็นรูแบบใครเปิดก๊อกเลยอะ โอ้โห เป็นเหมือนแบบน้ำแรงมากเลยล่ะลงมาตามปล่องนะครับคือมันเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินี่ผมพูดบ่อยมากนะว่ามหัศจรรย์ คือมัน unseen จริงๆอ่ะ ว้าวมากสำหรับเราที่แบบชอบเดินทางชอบเที่ยว มันต้องมา ขวามือนี่พี่นะ
เนี่ยนะครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่างาช้างนะโอ้โหนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยาวมาเป็นงาช้างเลยเป็นงวงเลยเนี่ยงาสองข้างบอกเลยว่าโคตรเจ๋งครับมันเป็นเวลาแบบหลายสิบปีมากนะกว่าจะได้แบบนั้นมา นี่ครับจุดด้านหน้าผมตอนนี้เป็นลิฟต์ครับที่เขาใช้ขนส่งแร่หินที่เขาขุดได้จากด้านบนแล้วก็ลงมาแล้วเขาจะรถเนี่ยไปรับแล้วก็ขนออกไปหรือว่าจากข้างล่างส่งขึ้นด้านบนเป็นลิฟต์ของคนสมัยก่อนแล้วก็มีอยู่หลายจุดมากในอุโมงค์ 3 มิติอันนี้ อันนี้นะครับน้ำตกลิฟต์นะครับแล้วธรรมชาติก็เป็นแบบเอาน้ำไปใส่ตอนนี้กลายเป็นน้ำตกลิฟต์ไปซะแล้ว ทางซ้ายมือนี่นะครับห้องกักขังเวลาที่ มีเหมือนเป็นคนทำผิด ทะเลาะวิวาทขโมยพลอยขโมยแร่ธาตุแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะถูกจับแล้วก็มาขังไว้ในนี้ เอ้ย ถึงทางออกแล้ว ไกด์รออยู่แล้วโอ้โห เร็วกว่าอีกนะไกด์เราบอกเลยว่าโอ้โห ไม่รู้สึกว่านานเลยนะ รู้สึกว่าแป๊บเดียวแล้วก็สนุกกับการขับรถมาก unseen จริงๆที่นี่อุโมงค์ 3 มิติ กาญจนบุรีครับ สมบูรณ์แบบครับกับทริป 2 วัน 1 คืนที่กาญจนบุรีของเราในวันนี้ครับก็คือแบบมีทั้งชิลๆแคมปิ้งสบายๆตรงแถววังโพนะไซโยกนะแล้วก็มาที่วันนี้เนี่ยเป็นจุด unseen ที่เป็นแบบ unseen สุดๆ ของกาญจนบุรีเลย อุโมงค์ 3 มิติครับ และเป็น1ใน 17 สถานที่ของ Master Route ด้วย โปรเจกต์พิเศษของ Isuzu V-Cross 4x4 นะครับ ที่ทำ Master of All Road ใครอยากจะร่วมสนุกแบบผมเนี่ย ง่ายๆครับ เข้าไปในเว็บไซต์ของ Isuzu Master of All Road เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่าครับ ง่ายๆเลยครับ เข้าไปในเว็บไซต์นะครับ isuzumasterofallroads.com ก็ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบครับ เลือก location ที่คุณอยากไปนะครับ จาก 17 location ถ่ายภาพรถ New Isuzu V-Cross 4x4 แล้วก็อัปโหลดรูปลงบนเว็บไซต์ isuzumasterofallroad.com ครับ รับไปเลยแบดจ์ครับ คือจะมีตาม Master Route ของสถานที่นั้นๆ พิกัดต่อไปนะครับที่เราสามารถไปพิชิตได้นะครับ ใกล้ๆก็มีปทุม มีเขาพะเนินทุ่ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ อยากจะทำกิจกรรมโปรเจกต์พิเศษอันนี้นะครับของ New Isuzu V-Cross 4x4 เก็บให้ครบ 17 สถานที่ครับ ใครเก็บครบเร็วที่สุดนะครับ รับไปเลยครับ เต็นท์มูลค่ากว่า 10,000 บาท และสำหรับใครนะครับที่สนใจในความแกร่งความลุยของเจ้า New Isuzu V-Cross 4x4 คันนี้นะครับ สามารถไปทดลองขับได้นะครับ ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสายแคมปิ้งอย่างเราด้วยนะครับ หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยในเว็บไซต์ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ ผมก็สามารถไปดูกันได้ ไปทดลองขับกันได้ แล้วมาเป็นครอบครัว New Isuzu V-Cross 4x4 ด้วยกันครับ วันนี้ผมไปแล้ว เดี๋ยวจะขับ Isuzu ไปไหนต่อดี มีอีกหลายที่เลยครับผม ไป ต้องเก็บให้ครบ 17 แบชครับ เจอกันทริปหน้าครับ แล้วมาออกเดินทางกับ New Isuzu V-Cross 4x4 ครับ ตัวจริงทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็มั่นใจครับ ไปกับคันนี้เลย ไปครับ แล้วถ้ามันเลยอ่ะพี่ ถ้ามันเลยอ่ะ ไม่เลยนะ เพราะที่นี่คือการครับ เลยไหมจริงๆมันต้องเข้ารูนี่ไง ทางให้ดีที่สุดนะ ให้เขาพาย อย่าไปยุ่ง
ไอ้พับครับไอ้พับ
ไอ้พับ
ไอ้พับหมาของอุทยานครับ
เมื่อกี้มาต้อนรับผมอย่างดีเลยนะมา
ครับเขาจะเข้าสุดถ้ำแล้วออกมาเนี่ยแหละครับเขาจะนำสุดออกสุด
เขาจะนำสุดถ้ำเลยเหรอ
ครับผมเขาจะนำไปเรื่อยเลยครับออกจนเรามาออกเนี่ยแหละครับ
โอ้โห ที่นี่มีไกด์พิเศษครับ นอกจากพี่โก้แล้วก็มีนี่ไอ้พับไอ้พับ